เดินทางมาถึงคู่เอกของรายการศึกจารุเมืองบวกโสสมหมายจากสนามมวยเวทีราชดำเนินครับปีที่70แล้วก็เป็นนัดที่ 14,899 ในการรับใช้สังคมคนมวยมา เพชรอู่ทองอขวัญเมืองครับเปิดโอกาสให้กับซุปเปอร์เล็กมรัตนบัณฑิตล้างตาครับ มวยคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนัก127 ปอนด์ เพชรอู่ทองล่าสุดนี้แพ้แสงมณีสอเทียนโพมานะครับเมื่อ4 มิถุนายนครับส่วนซุปเปอร์เล็กนะครับเอาชนะน็อกยก3บางพลีน้อย96 ปีนังในมวยดีวิถีไทยสัญจรที่จังหวัดพัทลุง กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการณรงค์รวมจิตครับ มวยคู่นี้นี่ดูกันหลายอย่างเลยนะครับนี่คือสุดยอดมวยคลาสสิกอีกคู่หนึ่งครับในยุคนี้พศนี้ ผลงานของโปรโมเตอร์ประวิตรก้องท้องสมุทรหรือว่าโอตือจารุเมืองนะครับจับมือกับทางด้านของโปรโมเตอร์สมหมายสุกุลเมตตาหัวหน้ากลุ่มพลังใหม่บางกะปิ เจอกันมาแล้วก่อนหน้านี้1 ครั้งนะครับเมื่อช่วงต้นปีครับ ที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับเป็นทางด้านของซุปเปอร์เล็กนะแพ้แตกมา แข้งขวาครับซุปเปอร์เล็กปล่อยตัวยกที่3เรื่องของราคาต่อรองนะครับซุปเปอร์เล็กต่อ19นักชกจากบุรีรัมย์เหมือนกันนะครับกำปั้นขวาแทงเข่าขวาครับโอ้โหเสียบขวาครับ โอ้ไปลื่นและเสียหลักนะครับทำให้เสียรูปเสียทรงครับซุปเปอร์เล็ก วันนี้หวานใจครับน้องใบเตยชิสนุชานี่มาเชียร์ถึงขอบเวทีครับ มากับว่าที่พ่อตาครับปืนไทยปิ่นสินชัย ซุปเปอร์เล็กนี่จะเป็นคู่เขยของ 3A นะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาด เพชรอู่ทองนี่ก็จากบุรีรัมย์ครับ ซุปเปอร์เล็กก็บุรีรัมย์ครับประโคนชัย แข้งขวาครับซุปเปอร์เล็ก อายุใกล้เคียงรูปร่างใกล้เคียงสมองมวย เรียกว่าศักดิ์ศรี มวยเอกใกล้เคียงกันเหลือเกินครับกระทุงยัดไส้ด้วยเข่าขวาครับยัดขวาไปทีหนึ่งเด้งตีขวาครับเสียหลักมาแทงเข่าขวาแทงขวาโต้ครับซุปเปอร์เล็ก สอดในได้ไหม สอดได้สอดได้แต่ยังตีไม่ได้ครับเพชรอู่ทองป้องกันดีครับ นี่ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยนะครับเพราะว่าเป็นหลานชายของฟ้าสุชนสิทธิโอครับตระกูลมวยแล้วครับชกมวยกันทั้งตระกูล แข้งมาคืนด้วยแข้ง ส่วนซุปเปอร์เล็กก็เป็นหลานของเจ้านู่นแหละครับทางด้านของเจ้าพนมรุ้งเล็กเกียรติหมู่9ครับ ดังขึ้นมาพร้อมๆกับเจ้ารุ้งนารายครับ แต่ว่าคนละเวทเท่านั้นเองครับวางแข้งขวาครับ แทงขวา ตั้งแขนว่าแทงขวาครับเพชรอู่ทองครับซุปเปอร์เล็กแทงซ้ายครับ โอ้เจอซ้ายของเพชรอู่ทอง ดึงมาครับดึงมาเสียบขวาครับหมดยกครับหมดยกที่3ครับ end round three โอ้ตอนนี้นี่เรื่องของตลาดหลักทรัพย์นี่โบกสะบัดกันใหญ่เลยนะครับ หมด ยกซุปเปอร์เล็กต่อ19เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังมองว่าอนาคตแหละครับพอจับได้แล้วทำได้ดีครับโอ้โหโหนครับเพชรอู่ทอง ดอกนี้สวยครับ คือไม่ได้ออกอาวุธให้คู่ต่อสู้เจ็บนะครับแต่ว่าได้ทรงมวยครับ ซุปเปอร์เล็กไม่สนครับชนอย่างเดียวครับกำลังศึกษาอยู่ที่ม.รัตนบัณฑิตนะครับมีอาจารย์ปราโมทแสงอรุณนะครับให้การดูแลอยู่ ขยับเข้าหาโอ้โหอ้าวแทงซ้ายแทงขวาครับ โอ้โหตัดล่างอีกโอ้ทำได้ดีครับซุปเปอร์เล็ก เพชรอู่ทองยังนิ่งอยู่ครับวางแข้งซ้าย ซุปเปอร์เล็กพอได้ทีละขยมเลยครับแทงเข่าขวาครับซุปเปอร์เล็ก เพชรอู่ทองเอาขอคืนบ้างครับแม่ตัดล่างแล้วแทงขวาครับให้คู่ต่อสู้นี้เสียหลัก แทงเข่าขวาครับเพชรอู่ทองซุปเปอร์เล็กตีขวาคืนครับตีเข่าซ้ายคืนครับเพชรอู่ทองเสียบขวาครับ ตีขวาครับ แทงขวาและตัวเองไปโอ้ไปเสียหลักครับ เรียกว่าทีต่อทีแล้วครับ วินาทีของทุกคนมีครับมวยระดับนี้นี่ ไม่ปล่อยให้วินาทีหลุดลอยครับคือทำได้เขาจะฉายให้เห็นแล้วนะครับ อ้าวเจออีกแล้วครับเพชรอู่ทอง โอ้คราวนี้ได้เกี่ยวเชือกไม่ได้ครับไปกันใหญ่แล้วครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ครับ แต่ว่าไม่ยอมง่ายๆครับเจอตัดล่างคืนครับ นี่แหละครับสมาธิยันหลุดครับมวยระดับนี้เกรดนี้ครับแข้งขวาสวยครับเพชรอู่ทอง เอาละครับชักจะทำได้แทงเข่าซ้ายครับเพชรอู่ทองครับ ดันดันดันโอ้โหแต่ว่าดันแล้วไปเจอเข่าเขา เพชรอู่ทองรัดครับรัดครับแม่ขึ้นคอสู้ลำบากครับรัดเอวตีดันแม่ เกือบล้มครับ เสียงเชียร์จะเงียบไปแล้วนะครับแต่ว่าดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแข้งซ้ายครับเพชรอู่ทองครับซุปเปอร์เล็กวางขวาคืนครับเพชรอู่ทองตีขวา ตีขวาครับเพชรอู่ทองแม่เสียบขวาเด้งตีขวาครับเอาละครับยุ่งแล้วครับ นี่แหละครับวินาทีทองครับ มวยเกรดนี้ระดับนี้ครับทำได้ต้องโชว์ครับโอ้โหวางแข้งขวาสวยครับเพชรอู่ทอง เจอหัวทิ่ม สถานการณ์ไม่ดีแล้วนะครับทางด้านของเจ้าซุปเปอร์เล็กครับ โบกสวัสดกลับมาเพชรอู่ทองครับแข้งซ้ายเพชรอู่ทองพยายามจะเกี่ยวเอ้าขอคืนบ้าง กรรมการสับมือชก ขยับเข้าหาครับเพชรอู่ทองแข้งขวาไปปลายเท้าเจอขวาไปปลายเท้าเช่นเดียวกันครับ แข้งขวาครับเพชรอู่ทองครับขวาไปอีกทีหนึ่งซุปเปอร์เล็กก็เก็บอาวุธได้ โอ้โหแต่ว่าขวาดอกนี้เก็บไม่ทันครับดันเข้าเชือกแต่ว่าแหม่โต้คืนไม่ได้ครับ หมดยก4ครับหมดยกครับ โอ้โห ต้นเป็นผู้ร้ายเลยนะครับเพชรอู่ทองครับแต่ว่าปลายนี่เป็นพระเอกครับ สถานการณ์ยกสุดท้ายนี่เปลี่ยนเสิร์ฟเลยนะครับ เป็นทางด้านของเจ้าเพชรอู่ทองครับได้เปรียบ20ช่วงตัวครับ นี่แหละครับหมัดมวยมวยนี่ไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆนะครับ สมาธิหลุดหรือว่ามาผ่อนเกมเล็กน้อย ก็เปลี่ยนได้ครับ ชี้ตรงข้ามเลยครับ โอ้ซุปเปอร์เล็กหน่วยแล้วครับตอนนี้ครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ มันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งด้วย เป็นรองถึง20ช่วงตัวแต่ถามว่าอาวุธมวยเนี่ยมาบวกลบคูณหารในยกเดียวกันเมื่อยก4เมื่อสักครู่นี้ ก็ดูยากดูลำบากแหละครับว่าใครได้เยอะกว่ากันนะครับเพียงแต่ว่าต้นกับปลายเท่านั้นเองครับ มวยไทยณปัจจุบันนี้ก็มองอะไรกันไปปลายแล้วครับยก1ยก2ถึงอาวุธถึงไม่ค่อยได้ออกกัน อุ้ยฟันศอกขวาครับ โอ้ ซุปเปอร์เล็ก อ้าวแตกซะแล้วครับเพชรอู่ทองครับ แม่ไปพลาดเจอศอกเมื่อสักครู่ครับ เจอศอกซ้ายครับ ซุปเปอร์เล็กเดินเข้าหาเพชรอู่ทองก็ประเภทฝีมือจัดจ้านครับ ซื้อแปะเรียกอาจารย์ครับ ฮุกซ้ายครับกับปั้นขวาไม่ถึงแล้วก็มากอดเผาเวลาครับ ยก4กับยก5ดูครับกลายเป็นหนังคนละม้วนไปเลยนะครับ ตัวแปรก็อยู่เรื่องของราคาต่อรองอย่างที่ผมเรียนไป แต่ถามว่าถ้าเกิดมวยไทยไม่มีเล่นการพนันจะไปได้ไหม ก็ไปได้ยากครับคือไปได้ มันไปได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นศิลปะประจำชาติไทย แต่ว่าเหนืออื่นใดครับ นี่แหละครับภายในเวทีถึงมีการตีทะเบียนการพนันถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ไม่ใช่ว่ามือถือสากปากถือศีลนะครับ เราต้องยอมรับความจริงว่าถ้าเกิดมวยไม่จัดให้เล่นนี่ไม่ห้ามเล่นมวยในสนามนี่ก็จบข่าวจบเฮเหมือนกัน มันต้องไปควบคู่แบบ สมดุลกันทุกภาคส่วน ตีกลองเชิดแล้วก็ไปหยุดแล้วครับหมดยกสุดท้ายครับ ก็คุยกันฉันพี่ฉันน้องฉันเพื่อนแหละครับมีความเป็นมืออาชีพสูงอยู่แล้วครับ ไม่ต้องวิ่งไล่ต่อยกันตามสนามครับนี่เวทีแคบๆอย่างนี้ครับตาต่อตาฟันต่อฟันครับกีฬามวยไทย ก็เป็นทางด้านของเพชรอู่ทองอขวัญเมืองนะครับย้ำแค้นเอาชนะซุปเปอร์เล็กมรัตนบัณฑิตได้อีกหนหนึ่ง ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นในศึกจารุเมืองบวกสอสมหมายครับดาวเชิงดอยกับหยกดำนี่ไม่ได้ชกนะครับดาวเชิงดอยนี่โดนออฟแยกนิเชาสวิตยิมนะครับแทงเข่าเอาชนะน็อกน้ำพองน้อยสอสมหมายซึ่งเป็นมวยเข่ายอดกฤษดายุทธชลบุรีครับเป็นต่อ20กว่าช่วงตัวนะครับสุดท้ายพลิกแพ้คมเกียรติเพชรปตอหรือว่าทอมโนธรรมรักษาเกียรติเพชรก็แพ้ยอดเหล็กเพชรสุดมันครับพันพยัคฆ์เอาชนะพลเอกสุดมันล้างตาได้สำเร็จวีระชัยแพ้พลิกพ่ายน็อกเพชรน้ำงามยก3ครับเพชรอู่ทองเอาชนะคะแนนซุปเปอร์เล็กย้ำแค้นอีกหนหนึ่งเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเพชรอู่ทองอขวัญเมืองกัน